ครับเป็นเรื่องแล้วทุกคน นี่ ไอ้ดำหลุดออกมา นู่นวิ่งไปนู่นละ ลุงฟางตัดหญ้าอยู่ดงมะนาวนี่ ต้องวางเครื่องเลยทุกคน นี่เล่นเอาซะแล้วไอ้ดำ นี่ กัดไก่ดินี่ ผลงานมัน นี่มาเลย เนี่ยผลงานใคร ฮะ ผลงานใครไม่เอา นี่ ดูมันนี่ ผลงานมัน ทุกคน ดูมันดิ ลุงฟางตัดหญ้าอยู่ในดงมะนาวนี่ นี่มันหลุดมา ควบไก่ เล่นทำไมไก่เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ไม่เอา นี่ดูทุกคนดูมัน นั่นเห็นไหมดูพยายาม เรียบร้อย มันหลุดมาไก่เสร็จหมด นี่ ถ้าลุงฟางเห็นไม่ทันนะ อด ลุงฟางอด <laughs> เสร็จเย็นนี้ ต้มไก่ทุกคน <laughs> ดูมัน พอแล้ว ไม่ได้เลยตัวเนี้ย ลุงฟางว่าลุงฟางโหดนะเนี่ยตัวนี้โหดว่าลุงฟางดูดินี่มันพยายามดูพยายามทุกคน นี่ ไม่ได้เลย นั่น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 ดูพยายามนะเห็นไหม ดูทุกคนนี่นี่ ไม่ได้ไม่ได้ เป็นอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ย ลุงฟางต้องกินไก่ทุกวันเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย นะ <laughs> โอเคครับทุกคนจัดการไก่ก่อน แม่ แม่ ดำกัดไก่อีกแล้ว
ไอ้ดำกัดไก่อีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่เว้ยไตหาสิ
ดูดิ ลาบปากลุงฟางเลย
เออ
<laughs> น้ำร้อนก็ต้มพอดีเลยดูดิแม่ช่างรู้ใจจริงๆ
อืม
นี่ดูมันมาอีกแล้วเนี่ย
อีกับจัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปเลย
กูก็หันไม่ถูก
ดูดิ แม่ไก่เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ย
หมด เดี๋ยวกูจะหาลวดก่อน
โอ้เป็นอย่างนี้บ่อยๆไม่ไหวลุงฟางอ้วนนะเนี่ย
วางมาหาแม่บ่อยๆ
อ้วนเลย เจอหมากัดไก่อีกโอ้ นี่โอเคทุกคน แม่เหมือนรู้ใจต้มน้ำรอไว้เลย <laughs> ไม่ได้นะ นี่ของลุงฟางเลยเฮ้ย โอ้ยเผลอวางไม่ได้เลยตัวนี้ โอ้ดูดิ นี่ เกือบไปแล้วดิ เผลอวาง ไอ้นวลอีกตวงมาเอาไก่ลุงฟาง เกือบอดกินซะแล้ว
ลุงฟาง
<laughs> เกือบอดซะแล้ว
ลุงฟางลุงฟาง
เนาะ ลุงฟางเกือบอดไก่กินไก่ซะแล้ว โอ้ยนี่ทุกคน ลุงฟางวางไก่ไว้ตรงนี้ เผลอแป๊บเดียว อันนี้ไม่ได้เนี่ยไอ้นวลมาเอาไปซะแล้ว
ไก่ตัวมันอยู่ไหนอะ
ฮะ
ไก่ตัวนึงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้ต้องเฝ้าไก่แล้ว เดี๋ยวอดเดี๋ยวลุงฟางอด
อดกินไก่
นี่ทุกคน อาหารเย็นลุงฟางเสร็จเรียบร้อย กับข้าวเย็น ลาบปากลุงฟาง <laughs> สุดยอดทุกคน